ด้านพ่อค้าขายของเก่านะคะที่นำลูกตาลที่เสียแล้วมารีไซเคิลหารายได้นะคะในช่วงวิกฤตเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ พ่อค้าแม่ค้าขายของเก่าประสบปัญหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาด ไม่สามารถออกไปเก็บของเก่ามาขายได้นานร่วมเดือน โดยเฉพาะสายยังบุเงินอายุ สี่สิบหก ปี ชาวบ้านรวมพลังตำบลคำขวาง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเดิมมีอาชีพเก็บของเก่าขายมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ในช่วงก่อนเกิดวิกฤตเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตนและครอบครัวได้ไปเก็บของเก่าตามตลาดนัดและตามถนนสาธารณะทั่วไปซึ่งรายได้ในขณะนั้นขายของเก่าได้ตกประมาณ สามร้อย บาทขึ้นไป บางวันขายไม่ได้เลย ยิ่งในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ระบาด ทำให้ตนขายของเก่าไม่ได้ ขาดรายได้มาจุนเจือครอบครัวอย่างหนัก ไม่มีเงินเข้ามาเลี้ยงชีพ ทำให้ตนเองเกิดแนวคิดที่จะผลิตของที่ระลึกคือ ตัวมดดำและต่อเงินต่อทอง จากลูกตาลที่เสียแล้วมารีไซเคิล เพื่อหารายได้ โดยขึ้นป้ายว่ามดต่อมงคลตัวละ ห้าสิบเก้า บาทหรือแลกเป็นข้าวสาร สอง กิโลกรัม เพื่อประทังชีวิตในช่วงโควิด โดยนายสายังได้นำสินค้าที่ตนผลิตเองไปขายที่ข้างทาง สวนสาธารณะห้วยวังนอง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เริ่มจาก เก้าโมงเช้าไปถึง ห้าโมงเย็น ยกเว้นวันศุกร์ เนื่องจากตนเองจะต้องไปเก็บลูกตาลเพื่อจะทำขายต่อไป ท่านใดสนใจสามารถสอบถามได้ที่นายสายยังบุเงินหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง แปด หก ห้า สาม เก้า เก้า สอง